บนะผมนะก็กด N ไปเลยนะ ก็จะมีค้อนขึ้นมานะผมนะ มันก็จะชุบให้เราอย่างนี้นะผมนะ แล้วก็ A I R แล้วก็ D R O P นะผมนะ นี่ นี่มันก็จะเก็บพอเวลาหมดก็เริ่มละ มา โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านที่เล่น จี ที เอ San Online กันอีกเช่นเคยนะผมนะ ก็อยู่กับผมช่อง พี ดี เอ็กซ์ นะทุกคนก็วันนี้เราก็ได้มาอยู่ใน จี ที เอ San Online สำหรับเซิร์ฟ Smash City กันนั่นเองนะผมนะ ก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะผมนะ ที่น่าเล่นอีกเซิร์ฟนึงนะผมแล้วก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ด้วยนะผมนะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะผมนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมกันด้วยนะ ติดตามไปถึงหนึ่งพัน sub เถอะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะผมนะก็ จะมาอยู่ในเซิร์ฟ Smash City นั่นเองนะผมนะนี่ก็จะเป็นจุดเกิดนะผมนะ แล้วก็แอดมินก็อยู่ตรงนี้นะผมนะ ก็ใครจะสอบถามอะไรก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะผมนะ ก็เข้ามาแล้วผมนะ ก็จะมีแอดมินต้อนรับนะผมนะ แล้วก็จะให้ อ่ากาชาเรานะผมนะ ก็จะเป็นกาชากล่องกาชาปองนะนี่ นี่ก็จะได้กาชาปองอันนี้มาสองอันนะผมสำหรับเซิร์ฟนี้ แล้วก็กล่องสุ่มเรื่องนี้แอดมินให้มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะผมนะสำหรับกล่องสุ่มรถนะผมนะ ก็วิธีการพิมพ์นะผมนะ พับ Open Box อย่างนี้เลยนะผมนะอาจจะพูดเร็วหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะผมนะ นี่กด Open Box ไปแล้วก็จะได้ชีต้านะผมนะรอบนี้ได้ชีต้าว่ะเฮ้ยอีกสักกล่องไปทุกคนอีกสักกล่องชีต้าสองคันว่ะ <laughs> ซ้ำอีกแล้ว ก็ไม่เป็นไรนะผมนะ ก็เข้ามาแล้วผมนะก็จะได้เงินสดห้าพันนะผมแล้วก็น้ำเปล่าพิซซ่าอย่างละห้านะผมนะมือถือหนึ่งเครื่องนะผมกาชาปองอีกสองนะผมนะกาชาปองทั่วไปเลยผม เราเปิดดูดีว่าจะเปิดได้หรือเปล่าเราเปิดดูนะผมนะใช้ได้หรือเปล่านะผมนะโอเคเปิดไม่ได้ก็ร้อยปินแก้นะผมนะสำหรับกาชาปองนะผมสำหรับเด็กใหม่นะที่เข้ามา ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมนะก็สมมติว่าจะได้อ่าทุกคนหรือเปล่านะนี่ผมแอดมินให้มาเมื่อกี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านั่นเองนะผมนะก็สามารถทับไปได้เลยนะผมนะนี่ก็จะเป็นของทำงานแล้วก็น้ำเปล่ากับพิซซ่านะผมนะสำหรับใครที่น้ำเปล่าพิซซ่าหมดแล้วก็ตรงนี้ผมก็จะมีจอดับผู้เล่นด้วยนะผมนะกดเอ็นก็สามารถดูได้เลยนะผมว่าใครเงินเยอะที่สุดนะผมนะเงินเขียวเงินอะไรต่างๆก็น่าจะเป็นแอดมินอยู่แล้วนะผมนะไม่ต้องพูดถึงเลยแต่ก็เดินมาด้านล่างนะผมก็จะมีรถเด็กใหม่ให้เราด้วยนะผมนะนี่รถเด็กใหม่ของเรานะผมนะนี่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะอันนี้ก็จะมีจุดเช่ารถด้วยนะแต่ว่าไม่ต้องเช่ารถนะทุกคนนี่รถเด็กใหม่เพียบเลยตรงนี้นะนี่ก็สามารถขึ้นได้เลยนะทุกคันนะขึ้นได้ทุกคันนี่เอา Shopee อะไรวะเนี่ยนี่ก็สามารถขึ้นแล้วก็สตาร์ทได้เลยนะแล้วก็ตรงนี้นะผมนะก็จะมีกาลาดนะผมนะให้เราสามารถ กด N เพื่อทำการอ้าวกด N ไม่ดีอ่ะ อ้าวกำลังเรียกว่ากด N ไม่ติดเฉยโอเคช่างเถอะทุกคนไม่เป็นไรโอเคนะผมนะสำหรับงานแรกที่ผมจะพามาทำนะผมก็จะเป็นงาน ขุดเหมืองขุดแร่นั่นเองนะผมสำหรับสายฟาร์มอาวุธนะผมนะไว้สำหรับ เอาไปฟาร์มอาวุธแล้วก็ อ่ายังไงไปขายในตลาดนะผมนะ ก็วิธีการกดเก็บนะผมนะก็กด N ไปเลยนะก็จะมีค้อนขึ้นมานะผมนะมันก็จะทุบให้เราอย่างนี้นะผมนะแล้วก็ นำไปขายหรือว่านำไปเก็บไป craft ของก็ได้นะครับเป็นอาวุธอะไรเงี้ยทุกคนนะก็สามารถเอาไป craft ได้เลยนะก็ขุดไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยกด N นะผมนะ ก็มันตันที่ยี่สิบนะก็เก็บไปครั้งละยี่สิบเท่านั้นนะผมนะก็ ใครจะไปขายหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะผมนะ แต่ผมไม่มั่นใจว่าต้องสกัดหรือเปล่านะน่าจะต้องสกัดนะผมนะ โอเคนะผมนะก็งานแรกก็จะประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราไปดูงานต่อไปกันดีกว่านะจะพูดเลยโอเคแล้วผมนะสำหรับงานต่อไปภายในเซิร์ฟนะที่ผมจะพามาทำนะผมนะก็จะเป็นงานเก็บส้มนั่นเองนะผมนะ ก็วิธีการเก็บส้มนะก็จะไปที่ต้นไม้อย่างนี้นะนี่ก็จะมีให้กด N อยู่นะก็กด N ไม่ได้ได้เลยนะผมนะ ก็จะมีให้เก็บทุกต้นนะไม่ต้องห่วงนะผมนะมีเก็บทุกต้นเลยก็สามารถเก็บ N เก็บได้เลยนะ ก็สามารถเอาไปขายที่ตลาดได้เลยนะเก็บเสร็จอ่ะทุกคนนี่ เอากระเป๋าเต็มอ่ะเดี๋ยวแกผมทิ้งของแป๊บนึง ทิ้งแรกเกลือไปไปที่เก็บมา ไปทิ้งไป เอา โอเคได้ผมนะก็กด N ไปเรื่อยๆนะเมื่อกี้ชัดเด้งมาไม่เป็นไรก็เก็บไปเรื่อยๆนะผมนะ นี่ก็แล้วแต่แล้วผมจะเก็บเท่าไหร่หรือว่าเก็บให้ครบแล้วก็ไปขายได้เลยนะก็แนะนำให้เก็บให้ครบนะแล้วไปขายนะไม่ต้องคูณปุ๊บกลับมานะ ก็นี่ เก็บไปเรื่อยๆนะผมนะก็จะประมาณนี้นะสำหรับงานเก็บส้มนะก็จะไม่มีอะไรมากนะ ก็กด N แล้วก็เก็บแล้วก็ไปขายที่ตลาดนะก็จะประมาณนี้นะสำหรับงานเก็บส้มนะก็ไปดูงานต่อไปกันได้เลยนะผมนะโอเคนะผมนะสำหรับงานต่อไปที่ผมจะพามาดูนะผมนะก็จะเป็นงานฆ่าวัวนะผมนะก็ สามารถกด N ได้เลยไหมไม่รู้นะเดี๋ยวลองดูกันน่าจะกด N ได้เลยนะโอเค นี่ผมนะก็กด N ปุ๊บมันก็จะทำการอ่าแล่เนื้อวัวให้เรานะเนื้อวัวแล้วก็ไปหั่นนะ นี่เราได้ปุ๊บเราก็ เดินมาหั่นตรงนี้นะก็จะเป็นบ้านหลังๆอยู่ตรงนี้นะผมนะเป็นหลังบ้านอยู่ก็ ให้เดินเข้าไปนะนี่ก็จะมีจุดให้แลกนะเดี๋ยวก็ไปก่อนนี่ก็จะมีจุดให้แล่อยู่นะผมนะ นี่ทำการกด N ไปเลยนะมันก็จะแล่ให้เราอย่างนี้เลยนะผมนะสำหรับวิธีการทำงาน ฆ่าวัวนะหั่นวัวนั่นเองนะผมนะวิธีการทำงานล่าวัว ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราเก็บสักรอบไปกันนะ ก็เหมือนเดิมนะผมนะเก็บตรงไหนก็ได้เอาเป่าเต็มแล้วโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะเป่าเต็มแล้วค่อย ค่อยเก็บไปดูอีกนะคนแล้วก็ วิธีการทำงานฆ่าวัวก็จะประมาณนี้ก็ เก็บปุ๊บแล้วก็ไปเล่ได้เลยนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะโอเค โอเคนะผมสำหรับกิจกรรมภายในเซิร์ฟนี้ก็จะมีกิจกรรมใหญ่ๆสองกิจกรรมนะผมนะก็จะเป็น ชิง airdrop นะผมนะแล้วก็เป็นกิจกรรม Fail Out นะว่ากิจกรรมกระจกนะผมนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะผมแล้วก็กิจกรรมแรกที่ผมจะพามาดูก่อนก็จะเป็นชิง airdrop นั่นเองนะก็วิธีการ ชิง airdrop นะว่ากดเก็บ airdrop ง่ายๆนะผมนะก็ทับ airdrop นะผมนะ A I R แล้วก็ D R O P นะผมนะนี่ นี่มันก็จะเก็บ ให้เราเนาะนะก็นี่เราสักครู่นะ ก็ต้องชินนะนี้ก็คือ ถ้าใครทำ damage ปุ๊บมันก็จะล้มเหลวทันทีนะผมนะ ก็ พยายามหาจังหวะนะผมนะ แล้วก็ฆ่าคนให้เสร็จก่อนแล้วก็มาเก็บนะ คือถ้าถูกขัดก็คือเรียบร้อยนะผมนะนี่ ก็มันเก็บเต็มเรื่อยๆนะผมนะ โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเก็บ airdrop เสร็จนะทุกคน โอเคแล้วผมนะตอนนี้ผมก็ได้เก็บ airdrop เรียบร้อยแล้วผมนะก็เก็บไปที่เรียบร้อยนะผมนะสำหรับ airdrop นะผมเราได้แร่หินเกลือมาห้าอันนะโหอะไรอ่ะ แล้วก็สำหรับภายในเซิร์ฟนี้นะก็สามารถปล้นเงินด้วยด้วยนะผมนะนี่ ก็เงินมันจะเก็บตกอย่างนี้นะก็สามารถกด N ไปได้เลยนะโอ้ ได้ไปเจ็ดแสนเลยทีเดียวนะผมนะ <laughs> ก็เซิร์ฟนี้ก็ อ่าจะสามารถจกเงินได้ด้วยนะก็สมมติว่าใครตายนะผมนะก็สามารถจกเงินได้เลยนะก็แนะนำนะก็ให้ฝาก เอ ที เอ็ม ไว้นั่นเองนะโอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับระบบ AirDrop นะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอีกกิจกรรมหนึ่งนะผมที่ผมบอกเมื่อกี้นะ โอเคเดี๋ยวไปกิจกรรมต่อไปเลย โอเคนะหมาก็ตอนนี้เราก็ได้เข้าร่วมกิจกรรม Fail Out เรียบร้อยนะก็พิมพ์ทับ Fail Out ได้เลยนะก็ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมกระจกนะเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนกระจกหล่นเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ก็เข้ามาก็ต้องรอสักครู่นะมันก็จะเริ่มกิจกรรมไม่นานนะผมนะก็รอเวลาหมดนะโอเค นี่พอเวลาหมดก็เริ่มละมา มีอยู่สองคนเองวะไม่เป็นไร นี่ก็ต้องระวังนะผมนะรอจังหวะดีๆนะผมนะเดินซีซัวไม่ได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย กลับตกไปอ่ะ ต้องเดินระมัดระวังนะผมนะนี่ ต้องมันสุ่มด้วยทุกคนประเด็นอ่ะมันไม่ใช่แบบว่ามันจะอ้าว ชนะเฉยทุกคนชนะแล้วว้าว ก็ตาย <laughs> เงินตกนะผมนะนี่เดี๋ยวมันก็จะตกนะผมนะโอ้ตกไปห้าแสนเลยว่ะโอเคนะผมนะสำหรับกิจกรรมก็จะประมาณนี้นะผมนะนี่ เก็บจกได้ไหมจกเงินได้ไหมโอเคจกได้จกได้จกเงินก่อน ก็สำหรับภายในเซิร์ฟนี้นะผมนะก็ระบบก็จะประมาณนี้นะก็จะ <coughs> มีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายนะผมนะแล้วก็มีระบบ donate ด้วยแต่ผมพาลืมดูนะผมนะสำหรับระบบ donate ภายในเซิร์ฟนี้ก็จะมีรถ donate แล้วก็อะไรต่างๆนะมีกระชับปองนะผมนะก็ลูกละสามร้อย point เท่านั้นเองนะก็สามารถอ่าติดต่อแอดมินเติมได้นะผมนะสำหรับ point นะผมนะเพื่อมาซื้อของ donate ก็ระบบก็จะประมาณนี้นะมีกิจกรรมอะไรเยอะแยะแล้วก็งานอีกมากมายนะที่แอดมินจะเพิ่มมาเร็วๆนี้ก็สามารถลองมาเล่นกันก่อนได้นะสำหรับเซิร์ฟ Smash of Roleplay นะเนี่ยหรือว่า Smash City นั่นแหละทุกคนนะก็เป็นเซิร์ฟแนว roleplay นะผมนะเปิดใหม่ที่น่าสนใจนะก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะสำหรับเซิร์ฟ Smash City นะมาก็ใครอยากมาเล่นก็โหลดลิงก์ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้เลยนะแอดมินใจดีนะผมนะสามารถคุยกับแอดมินได้ทุกอย่างนะผมนะโอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องผมกันอีกเช่นเคยแล้วก็ฝากอ่าติดตามให้ผมถึง หนึ่งพัน sub เลยกันนะผมนะก็คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากแล้วก็โหลดมาเล่นกันเยอะนะสำหรับเซิร์ฟนี้โอเคไปละพูดเยอะละบ๊ายบาย